ในป่าใหญ่ริมลำธารมีกระต่ายน้อยตัวหนึ่งชื่อมิมิ มิมิเป็นกระต่ายที่ฉลาดและขยัน แต่มีนิสัยที่ไม่ชอบพึ่งพาใคร และคิดว่าทำอะไรด้วยตัวเองจะดีที่สุด ช่วงนั้นเป็นฤดูแล้ง น้ำในลำธารเริ่มแห้งขอด มิมิจึงต้องออกไปหาน้ำที่อยู่ไกลออกไป เธอเดินทางมาถึงป่าลึก และพบบ่อน้ำใสใกล้ต้นสนใหญ่ต้นหนึ่ง ขณะที่มิมิกำลังจะดื่มน้ำ เสียงใส ๆ ดังขึ้น ระวังหน่อยนะกระต่ายน้อย มิมิสะดุ้งและมองไปรอบๆ แต่ไม่เห็นใคร ใครพูดคะ มิมิถาม ฉันเอง ต้นสนที่เธอยืนอยู่ข้างๆ นี่ไง เสียงตอบ มิมิมองขึ้นไปและเห็นใบสนสั่นไหวเบาๆ ต้นสนพูดได้ด้วยหรอ ได้สิ แต่นั่นไม่สำคัญ สำคัญคือน้ำในบ่อนี้ดื่มไม่ได้ในตอนกลางวัน เพราะมีสารพิษจากเห็ดในดิน เธอควรดื่มตอนค่ำคืน เมื่อแสงจันทร์ทำให้น้ำใสสะอาด มิมิสงสัย ทำไมต้องเชื่อต้นสนด้วยคะ บางทีอาจจะหลอกก็ได้ ต้นสนเศร้าใจเล็กน้อย เธอไม่เชื่อก็ได้ แต่ฉันอยู่ที่นี่มานานหลายร้อยปี เห็นสัตว์หลายตัวเจ็บป่วย เพราะดื่มน้ำในเวลาที่ผิด แต่มิมิยังคงสงสัย เธอคิดว่าต้นสนอาจพยายามขัดขวางไม่ให้เธอดื่มน้ำ เธอจึงก้มลงดื่มน้ำไปแก้วใหญ่ หลังจากดื่มไปสักครู่ มิมิเริ่มรู้สึกเวียนหัวและปวดท้อง เธอแทบจะล้มลงไป อ้อ ต้นสนรีบส่ายใบแรงๆ เรียกให้ช้างใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลมาช่วย ช้างใหญ่ชื่อบลูรีบวิ่งมา เมื่อเห็นสภาพของมิมิ บลูจึงใช้งวงยาวจับที่กิ่งของต้นสน แล้วเขย่าทำให้น้ำค้างที่ติดตามใบของต้นสนใหญ่ตกลงมาชำระล้างสารพิษที่ตัวของกระต่าย น้ำค้างนี้จะช่วยล้างพิษออกจากร่างกาย บลูพูดเสียงห่วงใย มิมิรู้สึกน้ำค้างเย็นเซาะผ่านตัว และค่อยๆรู้สึกดีขึ้น เธอมองไปที่ต้นสนและบลูด้วยความอาย ขอโทษค่ะที่ไม่เชื่อคำเตือน มิมิพูดด้วยเสียงเบา บลูยิ้มเบาๆ ไม่เป็นไร เป็นเรื่องปกติที่จะระวังคนแปลกหน้า แต่บางครั้งการฟังคำแนะนำของผู้ที่มีประสบการณ์ก็สำคัญนะ ต้นสนส่ายใบเบาๆ ฉันไม่โกรธหรอก แค่อยากให้เธอปลอดภัย ขณะที่พวกเขาคุยกันหมาจิ้งจอกตัวหนึ่งแอบมองอยู่จากพุ่มสน เขาได้ยินการสนทนาทั้งหมด และเข้าใจว่ามิมิเป็นกระต่ายที่ไม่ชอบไว้ใจใคร หมาจิ้งจอกจึงเดินออกมาด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ สวัสดีครับทุกคน ผมชื่อฟ็อกซี่ ได้ยินว่ากระต่ายน้อยกำลังหาน้ำใช่ไหม มิมิพยักหน้าแต่ยังระวัง ผมรู้จักที่ลับที่มีน้ำวิเศษ ดื่มแล้วจะสุขภาพแข็งแรงตลอดไป อยากไปดูไหม ฟ็อกซี่เสนอ บลูส่ายหัว อย่าเชื่อเขานะมิมิ ฟ็อกซี่นี่มีชื่อเสียงเรื่องหลอกลวง ต้นสนก็เตือน ใช่แล้ว น้ำวิเศษที่เขาพูดถึงคือบ่อน้ำที่มีแร่ธาตุอันตราย แต่ครั้งนี้ประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้มิมิคิดทบทวน เธอจำได้ว่าต้นสนและบลูช่วยเธอมาแล้ว แม้เธอจะไม่เชื่อในตอนแรก ขอบคุณนะคะฟ็อกซี่ แต่ฉันคิดว่าจะอยู่กับเพื่อนที่นี่ดีกว่า มิมิตอบอย่างสุภาพ ฟ็อกซี่ทำหน้าผิดหวัง เชื่อพวกนั้นได้เหรอ มันก็แค่ต้นไม้กับช้างเฒ่า แต่พวกเขาช่วยฉันมาแล้ว และไม่เคยคาดหวังสิ่งตอบแทน มิมิตอบด้วยความมั่นใจ ฟ็อกซี่เห็นว่าหลอกไม่ได้จึงเดินจากไป ตั้งแต่วันนั้น มิมิเรียนรู้ที่จะแยกแยะว่าใครเป็นเพื่อนแท้ เธอกลายเป็นเพื่อนกับบลูและต้นสน ทุกวันเธอจะมาเยี่ยมและแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ บลูช่วยปกป้องมิมิจากอันตราย ต้นสนคอยให้คำแนะนำดีๆ และมิมิก็ช่วยเก็บผลไม้ให้บลู รวมทั้งรดน้ำให้ต้นสนในวันที่แห้งแล้ง วันหนึ่ง เมื่อฟ็อกซี่เจอปัญหาและไม่มีใครช่วย มิมิกับเพื่อนๆก็ยื่นมือช่วยเหลือเขาด้วย ทำไมช่วยผมด้วยล่ะ ทั้งที่ผมเคยพยายามหลอกคุณ ฟ็อกซี่ถาม มิมิยิ้ม เพราะเราเรียนรู้แล้วว่า การให้อภัยและช่วยเหลือกันทำให้ทุกคนมีความสุข ฟ็อกซี่ตัดสินใจเปลี่ยนตัวเอง และกลายเป็นเพื่อนดีของทุกคนในที่สุด การไว้วางใจนั้นต้องใช้ปัญญาแยกแยะ เราควรให้โอกาสคนที่แสดงเจตนาดี แต่ต้องระวังคนที่มีเจตนาแอบแฝง มิตรภาพที่แท้จริง เกิดจากการแบ่งปันและช่วยเหลือกันโดยไม่คาดหวังสิ่งตอบแทน